สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาชมบอนเลมอนไลท์กันค่ะ เขาก็อยู่ในตระกูลคาโลคาเชียค่ะ เรามาดูใบของเขาค่ะ ใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวแก่แกมด้วยเขียวอ่อน จะด่างไปทั่วใบเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เรามาดูที่ลำต้นของเขา ลำต้นของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ เขาเป็นบอนที่ชอบน้ำมากค่ะ เราก็เลยเลี้ยงเขาไว้ในกะละมังค่ะ กะละมังใหญ่ เพราะว่าเขาจะมีการแตกไหลไปเยอะมากค่ะ หรือเราจะเลี้ยงแบบปลูกบนดินก็ได้ หรือว่าเลี้ยงแบบบัวก็ได้ค่ะ การเลี้ยงแบบบัวเราก็จะใส่ดินประมาณครึ่งกะละมังค่ะ หรือว่าเราจะใช้ดินเลนก็ได้ค่ะ และเราก็จะเติมน้ำไปพอประมาณค่ะ การเลี้ยงในน้ำเขาก็จะโตเร็วมากเลยค่ะ นี่เราก็เลี้ยงเขาไว้ริมน้ำแล้วเราก็จะมีการพางสแลนให้เขาร่มลำไรค่ะ เราจะเลี้ยงไว้ในที่ร่มหรือว่า กลางแจ้งก็ได้ค่ะ เพราะเขาเป็นบอนที่ทนมากเลยค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาก็ขยายพันธุ์โดยการแตกไหลไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะตัดไหลเขาไปชำค่ะ นี่ต้นเขาสูงเราก็เลยเอาไม้มาปักแล้วก็ผูกเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ใบเขาโอนไปเอ็นมาค่ะ ส่วนการให้ปุ๋ยเราก็จะให้พวกปุ๋ยคอกฮอร์โมน ก็จะเหมือนการเลี้ยงบอนสีทั่วไปค่ะ ก็จะเลี้ยงไม่ยากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ